สวัสดีค่ะ พบกับอีฟอีกแล้วนะคะอีฟ Toyota โคราช1988 สาขาบายพาสนะคะ วันนี้ ก็โทนเสียงตอบรับไม่ไหวนะคะสำหรับน้องใหม่ของเรานะคะ ไฟแรง hiluxchamp นะคะ ตัวนี้นะคะคราวที่แล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วอีฟได้นำเสนอไปนะคะ เป็นตัวแบบว่า standard ยังไม่ได้ติดอุปกรณ์ตกแต่งใด ๆนะคะ แต่มาวันนี้ค่ะ น้องได้แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องใส่รองเท้าใหม่แล้วก็มีการ อัปเกรดชุดแต่งเพิ่มมาเล็กน้อยนะคะ อัปเกรดอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวอีฟจะพาชมค่ะ มาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ นี่ น้องใส่ล้อแม็กมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ล้อแม็กตัวนี้นะคะเป็นแบบออฟโรดนะคะของ
Wow.
Oasis นะคะ ขนาด 16 นิ้วค่ะ แล้วก็ใส่ยางแบบออฟโรดมาให้ด้วยนะคะ ออกแนวลุยแบบสไตล์ออฟโรดเลย ถึงน้องจะเป็น ตัวในรุ่นขับ 2 นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถตกแต่งให้เป็นสไตล์ออฟโรดได้นะคะ ส่วนถัดมาค่ะก็คือตัวนี้ค่ะ จะเป็นชุดหอเกี่ยวนะคะ ตัวนี้จะเป็นของแท้จาก Toyota Motor นะคะ สามารถเอาไว้ใช้อเนกประสงค์ได้นะคะสำหรับเพื่อที่จะดึง หรือว่าจะยึดติดสัมภาระอะไรนะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง 15 โลเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ และตัวนี้นะคะเราก็ติดในตัวสติกเกอร์สีดำไว้ให้ด้วยนะคะ ตัวสติกเกอร์นี้ก็คือเป็น เพิ่มความดุดันนะคะ บวกกับล้อแม็กที่เป็นสีดำดุอยู่แล้วนะคะทำให้รถนะคะ ดูมีมิติ ดูมีความเท่นะคะ ดูเป็นออกแนวสไตล์แบบว่าออฟโรดมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นไงคะ ชุดแต่งชุดนี้ถูกใจหรือเปล่านะคะสำหรับรุ่น hiluxchamp นะคะ เราสามารถนำอุปกรณ์ตกแต่งที่แจ้งทั้งหมดเนี่ยบวกไปในราคารถได้เพื่อให้ลูกค้าผ่อนแบบสบายๆนะคะสำหรับใครที่มองหาแนวการแต่งนะคะ hiluxchamp นะคะ ตัวนี้ก็มีมาตอบโจทย์ให้แล้วนะคะ เราแต่งให้ดูกันแล้วว่าใส่ล้อแม็กแบบนี้จะเท่แบบไหนนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกคันนะคะที่เราตกแต่งไว้นะคะ เป็นรถส่งเต้าหู้นะคะ เป็นแบบว่า แต่งสไตล์แบบออกแนว drift ๆเท่ๆนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะอีฟก็ขอนำเสนอในรุ่นนี้นะคะ ให้ได้ชมกันว่าถ้าแต่งแนวสไตล์ออฟโรดนั้นจะเป็นแบบไหนค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ให้อีฟด้วยนะคะ อีฟกับ hiluxchamp ที่ตกแต่งเท่แบบนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ